สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการล่าง CH ครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกม WarRobots อีกเช่นเคยฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์ครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ตอนนี้ผมก็ ทำงานใกล้จะเสร็จนะผมไม่ได้หยุดนะครับผมช่วงสงกรานต์นะครับก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ทำคลิปไปด้วยก็อาจจะ ลงบ้างไม่ลงบ้างก็ต้องขออภัยครับคลิปนี้ฮะบอกได้เลยว่าเสียงผมนั้นกลับมาอย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็สิ่งที่จะมาเล่นเพื่อนๆดูก็คือเจ้า Lynx ฮะโอ้โห บอกได้เลยว่าผมได้ Lynx มาแล้วฮะพร้อมปืนครบชุดนะครับโดรนตัวใหม่ด้วยพร้อมคนขับครับผมนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าในที่สุดผมก็ได้มาแล้วนะครับจริงๆแล้วมันได้มา2 วันแล้วล่ะแต่ผมไม่มีเวลาครับนะก็อัปเกรดครับแน่นอนฮะพอได้ Lynx มันแล้วผมก็อัปเกรดจนผมนั้นเหลือเงินอยู่แค่6 ล้านนะครับก็ได้แค่ Lynx เลเวล2 Mark 2เลเวล2เท่านั้นนะครับ แล้วก็ได้ชุดสีมาใส่ด้วยนะเอ้ยอย่างนี้อ่ะอย่างเท่อะครับผมแล้วก็ได้ปืนฉมวกของเรานะครับสตังครับ นะเจ้าปืนชนิดนี้มาด้วยครับ ก็ใส่ให้ครบชุดเลยและแน่นอนครับผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมว่าเฮ้ย เจ้า Lynx เนี่ยเวลาเล่นจริงเนี่ยมันโกงไหมนะครับผมหรือว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในเกมเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าช็อตนี้ Lynx โหดมากๆครับไม่รู้เป็นเพราะว่าการมาใหม่หรือเป็นเพราะ ที่เป็นเพราะหุ่นยนต์เป็นเพราะตัวเองเป็นหุ่นยนต์ใหม่หรือเปล่านะครับมันถึงได้โหดขนาดนี้ทั้งๆที่มันไม่น่าโหดนะครับปืนแค่ Mark 2เลเวล4แล้วก็ Mark 2เลเวล7หุ่นนั้นเป็น Mark 2เลเวล2เท่านั้นนะครับ ก็ยังแบบไม่ได้อะไรมากมายก็เรียกได้ว่าประมาณสัก ก็โตเต็มประมาณโตสัก 70% นะครับนะ 70-80% โตครับยังไม่โต 100% นะสำหรับเจ้าตัวนี้แต่ไปดูลีลาการเล่นนะบอกได้เลยว่ามันจัดครับผมโอเคไปลุยกันเลยฮะ เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมการต่อสู้ที่ดุเดือดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ๋อนี่เจ้าสามเอ้ยไม่ใช่สามล้อดิเจ้าส่งล้อติดฉมวกของเรานั้นบอกได้เลยว่าพอเล่นเนี่ยนี่ครับความไหลลื่นเนี่ยโอเคมาแล้วนะทุกคนนี่และที่สำคัญนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเอ๊ะเอาโล่เหลืองมาจากไหนนะครับผมนะเจ้า Lynx ปกตินั้นจะไม่มีโล่สีเหลืองติดตัวนะครับแต่ได้จากอาวุธปืนทุกคน เจ้าปืนฉมวกเนี่ยตระกูลฉมวกพวกนี้นะครับมันสามารถสร้างโล่ได้นะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดของปืนชนิดนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนี้มาเล่น Lynx กันก่อนนะผมจะเล่นชนิดที่แบบว่าไม่เกรงใจใครนะทุกคนเรียกได้ว่าบุกกันไปเลยทีเดียวครับความเร็วของมันนั้นนะครับในช่วงปกติก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่ฮะแต่พอเปิดใช้ความสามารถก็เริ่มเร็วขึ้นครับนะยังเห็นได้ชัดฮะและปืนฉมวกนะครับนี่โอ้โหบอกได้เลยว่า มันสามารถยิงทะลุโล่พลังงานได้ทุกชนิดนะครับผมแบบนี้เลย1ตัวแรกฮะเสร็จเราไปครับ ผมจะบุกแล้วก็แต่จะเล่นแบบถนอมนิดนึงนะครับแบบแต่ไม่ได้แบบบุกแบบตะบี้ตะบันนะทุกคนเพราะว่าเจ้า Lynx นั้นมันค่อนข้างบางฮะ นะครับ Lynx จะค่อนข้างบางไปต่อฮะเสร็จเราแล้ว1 kill ครับผมโอ้ยเลยทำให้นี่ดูครับผมเจอกับเคปรี่ฮะดูที่ครับผมมันเป็นยังไงครับเคปรี่โดนเข้าไปฮะเหมือนจะรู้ตัวฮะว่าต้องถอยหนีครับผมสังเกตดูนะครับเลือดเรายังไม่ยุบมาหน่อยนะครับผมโดนเยอะครับโดนยันแม่ฮะแต่ double kill ครับ เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าโกงจัดนะครับพอหุ่นบวกปืนเข้าไปเนี่ย ปกติเนี่ยเจ้า Lynx นั้นมีโล่ shield อยู่แล้วนี่ครับ triple kill ฮะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆฮะ ปกตินั้นเจ้า Lynx จะมีโล่ shield อยู่นะครับก็คือโล่สีฟ้านะครับผมที่ติดตัวนะครับเป็นโล่ shield อะนะครับผม แต่คราวนี้พอใส่ปืนชนิดนี้เข้าไปกลายมีโล่เหลืองด้วยนะครับเฮ้ย โล่ Aegis นั่นเองนะติดเข้ามาครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าโกงเป็น2เท่าฮะแบบนี้เลยไปตรงนั้นอยู่กันเยอะมากๆนะครับผมไปลุยต่อเลยฮะ ตอนนี้เลือดของผมนั้นอยู่ประมาณ 70% ได้นะครับผมยิงชัวเรียบร้อยฮะตายอีกหนึ่งครับแรมเพจครับผมและยังไงครับผมลาวาน่าฮะโอ้โหดูโดนเข้าไปเรียบร้อยฮะ godlike ครับ ในเวลาไม่กี่นาทีนะครับผมเอ้ยตอนนี้กี่นาทีเนี่ยอุ้ย เวลายังไม่นานเลยนี่โดนเข้าไปเรียบร้อยครับถึงขั้น godlike ฮะ และนี่ยังไงเราต้องเอาตรงนี้ให้ได้ Beyond ฮะ เอ้ยดุเดือดอย่าถอยไปครับผมเราต้องการครับนี่ฮะคนอื่นยิงไปติดโล่เรียบร้อยฮะ Beyond godlike สุดยอดจริงฮะบอกได้เลยว่าเจ้า Lynx นั้น เปิดตัวได้อย่างดีมากๆนะครับพอได้มาแล้วลองลงเล่นเนี่ยมีความคมครับผมและเจ้าปืนฉมวกนั้นบอกได้เลยว่ามันดูตอนแรกดูเหมือนไร้สาระนะครับพอได้มีการปรับเปลี่ยนระยะเป็น150เมตรนะครับ จึงทำให้มันนั้นดุเดือดขึ้นนะครับการเล่นจริงนั้นโอ้โหบอกได้เลยว่าผมจะแต่อันนี้ยิงไททันนี่จะไม่ค่อยเข้านะทุกคนเพราะว่าไททันนั้นเลือดเยอะนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่แรงนะมันแรงนะครับ และจุดสังเกตดูตอนนี้ครับเพื่อนๆดูให้ดีนะเจ้า Lynx นั้นเลือดกลับมาจะเต็มหลอดแล้วผมเพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนช่วยนะ แล้วนี่ดูครับโอ้โหดูโดนหนักนะครับผมไม่ใช่ไม่โดนนะทุกคนโดนหนักมากๆนะครับนี่โอ้โหความทนทานของมันนั้นสุดยอดนะ โลเอซิสนั้นพยายามที่จะสร้างมาตลอดเวลา โลชิวก็เช่นเดียวกันนะตอนนี้เหลือครึ่งหลอดแล้วครับผมไททันตัวนี้ยังไงเรียบร้อยฮะไทสเลเยอร์ครับ บอกได้เลยว่าเกมนี้ดุดันจริงๆครับผม ยังไงครับเรียบร้อยไหมเรียบ จนได้ครับ double kill อีกรอบฮะ โอ้โห ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับผมนะความรู้สึกในการเล่นนั้นมีอยู่อย่างเดียวครับก็คือเหมือนกับความเร็วมันไม่ได้เร็วมากนะสำหรับผมนะสำหรับผมเนี่ยถือว่าไม่ได้เร็วมากเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเจ้าสกายลอสตอนที่เล่นสกายลอสนั้นเหมือนมันจะกลิ้งเร็วกว่านี้นะทุกคนนะครับเหมือนความเร็วในการมองเห็นนะครับ ลักษณะการวิ่งเร็วมองเห็นนะรู้สึกมันจะอะไรโอ้โหอันนี้ไม่ไหวแน่ โดนแบบนี้ไม่ไหวครับผมโอ้โห โอเคฮะอันนี้ลงมาแบบไม่ต้องตัดต่อฮะเกมเดียวเลยนะครับเกมเดียวโชว์ไปถึงขนาดนี้ฮะใช้เวลาไปประมาณ5 นาทีนะครับ5 นาที6 นาทีนะ ก็ คิวไปได้ขนาดนี้เลยเจ้า Lynx ครับยืนยาวๆฮะ แต่อย่าลืมนะครับผมการเล่นเจ้า Lynx นั้น มันไม่ได้เป็นตัวแท้งหรือตัวบูนะครับบอกได้เลยนะมันเป็นสายแอบฆ่านะครับผมแต่แค่วิ่งไปแบบชาวบ้านเขาเห็นนั่นแหละนะครับ ถ้าหมด skill นี่ก็คือบางนะทุกคนต้องระวังตัวไว้ให้ดีนะครับแค่นั้นเองส่วนเจ้า Lynx นั้นเวลาเข้าสู่ระยะประชิดพร้อมปืนแล้วบอกได้เลยว่าโหดมาก นะครับใครไม่อัพมาอะไรมาให้ดีเนี่ยโดยเฉพาะหุ่นต่างๆที่มีโล่นะครับ หุ่นต่างๆที่มีโล่นะครับโล่พลังงานนั้นนะครับจุดอ่อนของหุ่นพวกนี้ก็คือบางนั่นเองฮะนะครับพอบางแล้วเนี่ยเจ้า Lynx สามารถที่จะเจาะโล่ได้นะครับโดยใช้อาวุธสายฉมวกนะครับ เจาะโล่เข้าไปเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหดุเดือดฮะแถมอาวุธในตัวที่หุ่นตัวไหนที่มีเลือดนะครับ น้อยกว่า 13% นะครับนะหรือ 20% นะครับตายนะครับผมโดนเข้าไปทีเดียวนี่ตายเลยนะครับถ้ามีเลือดน้อยๆอยู่แล้ว ก็โอเคฮะเกมนี้ก็ดูกันให้จบครับบอกได้เลยว่าสนุกมากๆนะครับผมช่วงสงกรานต์นี้ก็ขอให้เพื่อนๆนั้นเที่ยวกันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมดูให้จบนะครับอ้อและก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไทยสเลเยอร์ไปอีกหนึ่งเกมนะครับผมและแน่นอน ช่วงเย็นครับนะน่าจะเป็นเย็น วันนี้วันอะไรเอ่ยน่าจะเป็นเย็นวันศุกร์วันเสาร์ประมาณวันอาทิตย์ 2-3 วันนี้ผมมีการ stream แน่นอนนะเพราะว่าสัญญากับสมาชิกเอาไว้แล้วคือไม่ stream เนี่ยโดนสมาชิกเล่นงานแน่ๆเลยเอาไว้เจอกันใหม่อีกครั้งนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับดูให้จบด้วยนะไปแล้วครับผม
Titan Slayer.